เพราะปีหน้าก็เหมือนเดิม โอ้และรวมทำบุญกันนะนะ แล้วปีหน้าเรามากันเหมือนเดิม อ่าพี่น้องครับ อ่าคืนนี้งานบุญเดือนห้า บ้านคลองยาบ้านเราครับนั่งกันนั่งบ้านเรา เออ ลูกหลาน พี่น้องบ้านเรา เออมารำวงกันเออ ยังไล่ระดับ นะคืนนี้ เออศักดิ์สิทธิ์เจ้าเปลว เออก็ มีความชื่นชมเออมีความปลื้มปิติยินดี ที่บรรดาลูกหลาน ได้มา รวมสนุกสนานและก็มารวมบุญกุศล ทำบุญให้กับปู่ให้กับยาให้พ่อเฒ่าแม่เฒ่า อ่าและญาติพี่น้องที่ล่วงลับที่อยู่ในบัวครับ คืนนี้ เอ่อท่านทั้งหลายก็ รอคอยกันมาครับรอพวกเรา เอาละครับก็ไม่เป็นการเสียเวลา แหล่หนังครับ แล้วก็ทางนู้นก็เต้นกันนั่น ก็กี้เท้าพุงกันเสียแล้ว มีความสนุกสนานเรื่องบันเทิงใจครับโดยภายใต้การนำของท่านผู้ใหญ่บ้านผ่อนใจหรือในบ้านเปิดครับ แล้วก็ หลายๆคน ถึงเป็น ผู้ที่นำ กิจกิจกรรมตรงนี้ครับ เอาครับ จากแรกตอนแรกเราจะสมมติวันนี้คือพระมหานครเทวสวรรค์ องค์สมเด็จพระเจ้ากรุงไทยเทพสมเด็จพระนางเจ้าอัญชนา และองค์พระอนุรสคือพระอนุไทยครับเชิญพบกับนิยายหนังตะลุงครับ ความจริงไม่นี่ความจริงได้ตั้งแต่โอกาสวันนี้จนถึงระยะเวลาที่สมควรครับเชิญพี่น้องรับชมหนังตะลุงซึ่งเป็นศิลปินศิลปะของบ้านเราครับก็ขอบคุณ โอ้แล้วเราจะกล่าวเรื่อง เมืองหนึ่งซึ่งเดิมเฮ็ด ก็เลยจะกล่าวเรื่องเมืองหนึ่งซึ่งเดิมเฮ็ดและทั้งประเทศวัฒนา นี่ชื่อเทวาสวรรค์ เป็นแผ่นดินทินทอง เจริญทันระดับขั้นอารยะมหานคร พระราชวังแล้วเหมือนสวรรค์มาบัณฑิตเลยยังวิจิตร ประติมากรรมหรือลำกระชอน ภาพในวังยังโซผิด หรือจิตรกรและเป็นยุคทองสถาพร นั่นแรกแต่ก่อนกัน พระนามเท่าไทยเทพที่จอมราชันทะเลงตะวันราสมบัติ พิปัตสถาน พระนางเจ้าอัญญาณา หรือเยาวมานแล้วคลองสิงคานมีสุขทัว นั่นตั้งเวียงวง มีโอรสแล้วปรากฏที่เลิศยิ่งนักบุคลิกลัก สมตระกูลบริยูน้อง อโนไทยนามพระนวรวงศ์แล้วดังดวงจิตบิตุรง และจนนี คลันเมื่อสำเร็จ แล้วคลันเมื่อได้สำเร็จหรือการศึกษาแล้วรัฐศาสตร์วิทยา สมราศี จะให้เจ้าอโนไทย เลยต่อไปนี้เลยทำพิธี สถาปนาหรือปรากฏนาม ก็พอดีมีเรื่องนี้เนื่องด้วยเอกนี่วะ แล้วเพราะประเทศข้าศึกเปลี่ยนเป็นเสียนน้ำ ชนชาติยักษ์ มันประกาศตรงเป็นสงครามแล้วบังเกิดยามกัดของ เท้าก็ต้องนักใจ อยากไพรุมมันลือลันว่าหรือฉันเชิงรบ ต่างสยบกลัวกันจนวันไหว แพ้อำนาจแล้วต้องราชสัน ผ่านเมืองไทยแล้วบังคับใจชิงทรัพย์ มันนึกแล้วมันน่าไหม จะคิดสู้ดูสิมันก็ไม่มีทางนี่วะ จึงต้องหาวิธีการประมาณไม่ ต่างเห็นพรหม และน้อมรับตามนโยบายแล้วทำตามไม่มุ่งหวัง หรือที่ตั้งใจ อ่าตอนนั้นนะ เราได้ประชุม บรรดา มุขมนตรี เสนาอำมาตย์ข้าราชบริพาร นะ ในการที่จะสถาปนาพระอโนไทย ขึ้นดำรงตำแหน่ง อุปราช โดยเฉพาะเมื่อได้สำเร็จการศึกษาวิชาความรู้รัฐศาสตร์วิทยา และก็หลายๆด้านในเกี่ยวกับการปกครองบ้านเมือง นะเพราะว่าเรานั้นอายุอานามมันก็ล่วงการผ่านวัย จนเวลานี้ก็คิดว่าควรที่จะ มอบหมาย การดูแล พระมหานครเทวสวรรค์นี้ให้กับพระอโนไทย ฉะนั้นทูลกระหม่อม ทุกอย่างก็ กำลังที่จะลงตัวพี่คะก็นั่นน่ะสินะ แต่ก็บังเอิญบังเอิญ นะ ไอ้ จอมยักษ์ไพรุมนะ มันได้ส่งหนังสือ มาเพื่อที่จะ เป็นการ ทวงถามหรือว่าเป็นการเกมบังคับ เพราะมันอ้างว่ามันน่ะ เอ่อเคย เอ่อที่จะเชื่อมสัมพันธไมตรีกับพระมหานครของเรานะ มัน ไม่อยากที่จะยกรีผลของมหานครภารถะคือชนชาวยักษ์ของมันเนี่ย เอ่อมา ทำศึกสงครามกับนครเทวสวรรค์แต่มันต้องการที่จะให้เรานั้นน่ะ เอ่อเป็นเมืองขึ้นของมันโดยที่ให้เราตอบ เอ่อรับในหนังสือที่มันส่งมาเนี่ยว่าเราจะมอบหมายบ้านเมืองให้มันเป็นแผ่นดินเอ่อเดียวกันกับผืนแผ่นดินของภารถะของไอ้จอมยักษ์ไพรุมนะ มันทำอย่างนี้เนี่ยที่ บอกว่ามันไม่ทำสงครามเนี่ย แต่คิดแล้วเรียกว่าเขาจะทำแบบบัวมีไงช้ำน้ำมีไงขุ่นนะ มันอ้างเหตุผลว่ารีผลของเทวสวรรค์ หรือบรรดาพวก ชนชาวยักษ์เนี่ยที่จะมารบราฆ่าฟันกันเนี่ย พี่น้องจะไม่ต้องมาล้มตายหรือทหารเนี่ย จะไม่ต้องล้มตายบุคคลที่อยู่ภายหลัง ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องลูกเมียนี่ก็ไม่ต้องสูญเสียว่าอย่างนั้นก่อนนะสินะ หรือว่าจะมีความคิดเห็นเป็นประการใดพระอโนไทยในเรื่องนี้ขอเดชะ พระทูลกระหม่อมพ่อพระทูลกระหม่อมแม่ การกระทำของไอ้จอมยักษ์ไพรุมในคราวนี้ ตามที่ได้ ประชุมตกลงหรือว่าหาข้อยุติกันนั้นก็ มันเป็นการกระทำแบบ บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นแบบแบบที่ เสด็จแม่ได้ได้กราบทูลไปแล้ว แต่อย่างนี้นะมันเป็นการ สร้างความเสียหายให้กับพระมหานครเทวสวรรค์เราอย่างยิ่งยวด นะโดยเฉพาะเมื่อเรามอบบ้านเมืองให้กับมันเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างก็จะอยู่ภายใต้อำนาจของมัน เหมือนกับว่าเรานะต้องยอมรับความพ่ายแพ้ โดยที่เรานะไม่มีทางตอบโต้ หรือผลักดันหรือจะ ทำอะไรกับข้าศึกได้ก็เช่นนั้น นะที่นี่บ้านเมืองของเรามันก็ต้องถึง อวสานหรือว่าถึงการละวิบัติกันแล้วในเวลานี้ นะ อืมถ้าหากว่าเรายอมมันเนี่ย ต่อไปอำนาจทางด้านการเมืองอำนาจทางด้านเศรษฐกิจเวลานี้ทางด้านเศรษฐกิจนั้นมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากประชาคมโลกนะ อะกำลังจะวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของภาวะเศรษฐกิจความผันผวนของกระแส ในเรื่องของการลงทุนนะบรรดาไอ้พวกมหาอำนาจ เอเชียอาคเนย์หรือว่าเอเชียตะวันออกของเราเนี่ยจีนเกาหลี เกาหลีเหนือเกาหลีใต้หรือว่าญี่ปุ่น นะที่เป็นมหาอำนาจทางด้านเศรษฐกิจทางซีกฝั่งยุโรปอเมริกาหรือฝั่งตะวันตกนั้นนะพวกอังกฤษฝรั่งเศส นะแม้กระทั่งสหรัฐอเมริกาพวกนี้ถือว่าเป็นอำนาจใหญ่ของโลกนะ การกระทำ สงครามมันก็บังเกิดขึ้นอย่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ย นะต้องการอะไร ต้องการที่จะเอาดินแดนคืนนะมันก็เป็นสงครามที่ยืดเยื้อกันเป็นเวลานานความสูญเสียมันก็ตามมาเยอะเลยเสด็จพ่อก็นั่นนะทีนี้ที่มันอ้างว่า มันทำแบบบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นเนี่ยคือไม่ต้องเสียรีพล อันนี้เป็นการทำสงครามในลักษณะเชิงจิตวิทยาพระยาค่ะเสด็จพ่อ นะคือมันอ้างว่าไม่ต้องให้ทหารมารบกันแต่ให้เราเนี่ย เสด็จพ่อเนี่ยเซ็นมอบหมายบ้านเมืองกับมันเนี่ยหมายความว่าเราต้องเป็นเมืองขึ้นกับข้าศึกโดยที่เราไม่มีทาง ที่จะแก้ไขหรือว่าป้องกัน บ้านเมืองของเราได้ เรียกว่าเราจะต้องยอมมันทุกๆด้านก็ใช่พะยะค่ะ อืม แล้วเจ้าคิดยังไงสำหรับเรื่องนี้
พอไปไหนแล้ว
ในเมื่อมันทำอย่างนี้เนี่ย ไอเราเนี่ยเสด็จแม่อืมเจ้าคิดยังไงเด้อลูก
ท่านนั่งขับอะไรเอาดัดเลยนั่งขับมา
เราจะต้อง เอ่อหาบุคคล ผู้ที่มีความรู้ความสามารถนะ ช่วยกันคิดว่า เราจะ หาบรรดาเมืองมหามิตรหรือว่าผู้ที่ สามารถให้ความช่วยเหลือพระมหานครเทวสวรรค์ได้คือเราจะกู้ได้ยังไง อืมพอก็นึกอยู่เหมือนกันแล้วก็นึกได้ว่าเออ เออ บรรดาผู้ที่ มีความสามารถเนี่ยพอนึกไปถึงพระเจ้ากรุงรามราชนะ สหายของพ่อที่นครกลิงคระ เออพระองค์ท่านนั้นมีลูกสาวอยู่สองคน นะต่างมีความสันทัดชัดเจนในการทำศึกสงครามหรือว่ายุทธวิธี การใช้อาวุธแล้วก็ความรู้ความสามารถในเรื่องของไสยเวทวิทยาคม คิดว่าพอจะส่งหนังสือ เอ่อไปขอความช่วยเหลือหรือว่าขอเชิญ ให้เขามาปกป้องพระมหานครไอเรานั้นนะทางว่า ออกยกกองกำลังไปรบเองเนี่ยบางครั้งบางคราวเนี่ยเราต้องสูญเสียรีพลนะโดยที่มันไม่จำเป็นและอีกอย่างหนึ่งเราก็ไม่อยากที่จะเสี่ยงเพราะว่าเวลานี้ตัวของเจ้านั้นน่ะ ถ้าหากว่าตกไปเป็นตัวประกันของมันแล้วเนี่ยเราก็ไม่มีข้อต่อรองกับมันอย่างเด็ดขาดเช่นนั้นพระเจ้าค่ะ อืม เอ่อทีนี้ในเมื่อเรา ทำอย่างนี้เนี่ยเอาละเดี๋ยวพอจะให้เจ้าหน้าที่เอ่อ ฟังฝ่ายราชเลขา ได้ทำหนังสือหรือเทียบเชิญ ส่งไปยังพระเจ้ากรุงรามราชที่นครกลิงคระ เออแล้วก็อีกสถานที่หนึ่งนั่นก็คือสำนักพระฤาษีสัตตพรต โอ้ซึ่งเป็น ผู้ที่พ่อนั้นให้ความเคารพนับถือ ท่านพระฤาษีเนี่ยเป็นผู้ที่มีความสามารถและก็บรรดาลูกศิษย์ลูกหาของท่านเนี่ยก็มีมากมาย จะได้ให้ท่านได้อนุเคราะห์ได้ส่งนักรบมาช่วยก่อกู้พระมหานครเทวสวรรค์ในครั้งนี้ พระเจ้าค่ะอืมอ้าวเป็นอันว่าหากว่าลงความเห็นอย่างนี้พระนางนะเดี๋ยวก็ จะจัดให้เจ้าหน้าที่ นำหนังสือนี้ไปมีใครอยู่ข้างนอกมา เออ เออขอขอขอกราบถวายบังคมขอรับอ๋อนายอินแก้วขอรับ เออนายอินเนี่ยเดี๋ยวไปรับหนังสือที่ราชเลขานะ นำส่ง ยังประมาณนครกลิงคระเพื่อที่จะขอให้ มาริวันและฉันทนาซึ่งเป็นลูกของพระเจ้ากรุงรามราชเนี่ยมาช่วยรบกับจอมยักษ์ไพรุมในครั้งนี้ เมื่อก็ก็ก็กราบถวายบังคมครับจะทำตามพระราชกระแสรับสั่งโดยด่วนที่สุดครับก็กราบถวายบังคมลาครับ ครับก็กราบถวายบังคมครับเออในดิกก็รับพระราชทาน เออควรมีควรทุแต่จะทรงพระกรุณาโปรดในอินจงไปรับหนังสือที่ราชเลขานะตามในอินไปแล้วก็นำส่งยังสำนักพระฤาษีสัตตพรตนะ ก็รับพระราชทานตรงนี้กล่าวกระหม่อมจะทำให้ด่วนที่สุดตามพระราชกระแสตามพระราชกระแสรับสั่งของหล่นกล่าวหล่นกระหม่อมก็กราบถวายบังคมลาครับอืมขอบใจมากนะในดิกครับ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 ก็ก็กราบลาครับ เอาละทีนี้ก็ เราต้องรอคอยดูว่าการที่เราคิดหรือว่าลงมติกันเนี่ยมันจะเป็นผลยังไงรอให้นักรบ ทั้งสอง ที่ได้ส่งหนังสือเชิญไปเนี่ย ว่าเขาจะมากันถึงกันเมื่อไหร่แล้วจะได้คิดกันอีกครั้งหนึ่งก็เช่นนั้นนะ และพระจอมวัง และจึงสร้างยำว่าหรือพวกอำมาตย์ แล้วนำราชาท่านต้องยำนงไหม น่าพวกทูลรับบัญชานโยบายและรีบมุ่งไม่ จากมหาฤทธานี อีกไว้หนึ่งซึ่งรับเรือจะฟัน เดินทางบ้านและมุ่งสำนักพระฤาษี จากนครเทวสวรรค์ราชธานีเราเร่งจอระลี เดินทางเข้ากลางไพร อ่อนอกเอ้ยเข้ากลางไพร